สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ หรือ สี่ห้าสี่ นะคะ หนึ่งเซต มีสามกระถางนะคะ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ในหนึ่งเซตราคานี้ก็จะได้ไม้กระถาง สี่ นิ้ว พร้อมป้ายชื่อแบบนี้ สามกระถางนะคะ แล้วก็จะเป็น สามแถมห้านะคะ วันนี้สามไม้กระถางสี่นิ้วสามกระถาง ส่วนแถมหนึ่งแถมสองจะเป็นลูกไม้เมล็ดกระถางสองนิ้วแบบนี้สองกระถางนะคะ นี่ ก็จะค้ากันใบกลมบ้าง ใบไผ่ใบหอกบ้างนะคะ อันนี้คือแถมหนึ่งแถมสองนะคะ ส่วนแถมสามสี่ห้า จะเป็นงานหัวห่อตุ้มกระดาษทิชชู่แบบนี้ก็คะกันหัวใหญ่บ้าง กลางบ้างคะกันไปเนาะนี่นะคะ จุกๆเลย ตัวงานหัวตัวแถมงานหัวก็จะเป็นห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ มีป้ายชื่อให้เหมือนกัน นอกจากเป็นลูกไม้ก็จะไม่ได้ป้ายชื่อไปนะคะ ตัวลูกไม้กระถางสองนิ้วนี้ไม่มีป้ายชื่อนะคะ ไม่มีป้ายชื่อให้เนาะสามแถมห้านะคะสองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่หกสิงหานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่เจ็ดสิงหานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นะคะ แจ้งสำหรับพื้นที่ห่างไกลนะคะ บวกเพิ่ม สิบห้า บาท หนึ่งเซตก็จะเป็น สองร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ เฉพาะพื้นที่ห่างไกลนะคะ ถ้าพื้นที่ปกติก็ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันไปเซตที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นปฐมนนท์เป็นไม้ป้ายออกออกแดงชมพูแบบนี้ ไม้ไปถึงสัก สองสาม วันนะคะ ก็ up size เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยมันเริ่มเหนียวแล้ว ถ้าเปลี่ยนดินใหม่ up ขึ้นกระถางใหญ่มันก็จะโตแบบพรวดๆเลยนะคะเนาะเรียกไหมพรวดๆโตแบบโตไวดีกว่าเนาะโตไวขึ้นนะคะ โตเร็วขึ้นเนาะหนึ่งปฐมนนท์นะคะ สองไม้ป้ายเช่นกันเป็นบัวสวรรค์นี่ดูความป้ายเขา นี่นะคะ บัวสวรรค์ก็อัพขึ้นหกก่อนก็ได้เนาะทีละขั้นละขั้นไปนะคะ ส่วนสามตัวนี้จะเป็นรวยไม่เลิก รวยแล้วรวยอีกนะคะ รวยไม่เลิกมีติดบ้านไว้นะคะ ชื่อเป็นมงคลตัวนี้สามารถอัพขึ้นแปดได้เลยนะคะ ใส่เป็นสองต้นได้เนาะสามนะคะ แถมที่หนึ่งลูกไม้เมล็ดมีสองต้น นิ้วหน้าเปิดๆแบบนี้โทนออกกระดูกชมพู สองแบบอยู่นะคะเนี่ยแบบที่หนึ่งอันนี้แบบที่สองเนาะนี่นะคะ แถมหนึ่งมีสองต้นในกระถาง แถมสองก็เช่นกันสองต้น นี่ดูทรงใบแล้วแปลกๆนะคะ เอาไปลุ้นเนาะ ก็คือบางท่าน เล็กใหญ่สำหรับแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แต่ตัวเนี้ยตัวกระถางสองนิ้วน่ะสำหรับบางท่านอาจจะเล็กไปจริงๆนะคะ ก็ไม้ไปถึงสัก สองสาม วัน อยากอบต่อก็หากะละมังใส่น้ำนะคะ แล้วก็ถุงครอบมัดไว้ได้ หรือบางท่านพักไว้สักสามวันอยากอัพขึ้นสี่ก็คืออยากแนะนำอัพไปทีละขั้นเนาะอย่างตัวกระถางลูกไม้เมล็ดเนี่ยไปจากปูคือสองนิ้วเนาะไปถึงท่านอาจจะอาจจะอัพขึ้นสี่ก่อนนะคะ ผ่านไปสักพักหนึ่งก็พิจารณาดูว่ามันเริ่มโตก็อัพขึ้นหก ขึ้นแปดแบบนี้นะคะ ค่อยๆไปทีละ step เนาะนี่ ลูกไม้เมล็ดนะคะ แถมที่สอง ส่วนแถม แถมสาม ตัวที่หนึ่งอสงไขยดูป้ายสวยมาก นี่ไม่หัวเล็กนะคะ เกินนิ้วโป้งไปเยอะเลยนะคะ แถมสามอสงไขย แถมสี่ปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ ไม้ใบกลมเข้มแบบนี้นะใบแข็งนี่ก็หัวใหญ่นะคะ แถมสี่ ส่วนแถมห้าก็เป็นไม้ใบกลมเป็นตับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแก่จะจัดจะมีกระดูกสีชมพูนะคะ ดูหัวนี่ อันนี้จะเป็น เซตที่หนึ่งนะคะ ดูเผื่อกันสักเซตสองเซตเนาะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ เซตต่อไปเซตที่สองนี่ก็ออกเป็นโทนแดงชมพูสวยเลย หนึ่งเพชรจอมทองนี่ สวยๆเลยนะคะ เพชรจอมทองนะคะหนึ่ง สองกัดสีชมพูสวยมากเป็นกัลยานะคะ ดู ใบใหม่ๆมาแบบอือ นี่นะคะ ไม้บางตัวคือเราพิจารณาตามสายตาเราได้เนาะอันไหน ขึ้นหกก่อน หรืออันไหนไปแปดได้เลยนะคะนี่กัลยานะคะสองอันเนี้ยมันไปแปดได้เลย อันนี้ก็ไปแปดได้เลยเช่นกันสามเป็นไม้เก่าขุนสัน เนี่ยดูลูกเขาเริ่มแทงมาเรื่อยแล้วแทงขึ้นมาหนึ่งแล้วก็แทงขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะ ปูปลูกไว้สองต้นในกระถาง แต่ลูกเขาเริ่มมาแล้วดินมันเริ่มหนักนะคะ ไปถึงก็ up size ได้เลยเปลี่ยนดินนะคะ พักสักสองสามวันนั่นแหละนี่นะคะสามเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเป็นกอแล้วเนี่ย เพราะว่ากระถางสี่นิ้วอ่ะมันมันแค่นี้เนาะรากมันก็จะวนอยู่แค่ในกระถางนะคะ เราไปถึงเราเปลี่ยนดิน up เดี๋ยวรากเขาก็จะกระจายไปแบบสะดวกเหมือนเหมือนคนเราหายใจไม่ออกนะคะ เอาไป up size เลยนะคะ แถมที่หนึ่ง สองต้นสองสีเป็นใบกลมหนึ่ง ใบกลมก็แบบนี้เลย ส่วนตัวนี้สีแดงนะคะนี่แถมที่หนึ่ง แถมที่สอง ก็สองต้นสองแบบเหมือนกัน สีคล้ายๆกันนี่ อันนี้คือแถมที่สองนะคะ แถมสาม หนึ่งจะเป็นหนุมานหักด่าน ตัวนี้เขาก็แออัดกันอยู่ในกระถางหกเนาะเอามาล้างเนี่ยไปถึงน่ะปูก็จะให้ไปทั้งใบแต่อันเนี้ยเดี๋ยวไปถึงก็ดึงออกได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะแทงขึ้นมานะคะ หนุมานหักด่านนะคะหนึ่ง สองนารีบุรพานี่หัวใหญ่ๆส่วนสามเป็นนางทองประสีเป็นไม้เก่า หัวใหญ่นะคะเนี่ยคุ้มๆเลย อันนี้เป็นของเซตที่สองนะคะ เซตต่อไป เซตที่สาม กระถางที่หนึ่งพึบพึบเจ้าปอแก้ว นี่ดูไปไหม เปิดด่างมาแล้วนะคะแรกๆนะมันก็จะเป็นหน้านี้เนี่ยเห็นไหมนี่ ใบใหม่ล่าสุดนะคะเปิดด่างมาแล้วนะคะเจ้าปอแก้วนะคะหนึ่ง สองมณีมรกตนะคะไม้ด่างนี่ ด่างขาวชมพูนะคะ หลอดใหม่นี่ด่างแน่นอน มณีมรกตนะคะสอง ส่วนสามคือป้ายแบบเจ็บๆเลยมหาเศรษฐีนะคะดู มหาเศรษฐีมีติดบ้านไว้นะคะเป็นมงคลนะคะมหาเศรษฐีนะคะสาม แถมที่หนึ่ง สองต้นนี่เป็นทรงนี้นี่น่าจะกัดสีนะคะ สองต้น แถมที่สอง มีสองต้นเหมือนกันใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง แต่สีสวยนะคะแถมที่สอง แถมที่สามนะคะหนึ่งจะเป็นมนลับแลแม่หนึ่งลูกสองเลยเป็นไม้โทนน้ำตาลนะคะน้ำตาลอมแดงๆหน่อยนี่ สามต้นเลยเป็นกอนะคะหนึ่ง สองพรเจ้าสัวดูหัวเบอเริ่มเลยอ่ะ สามเป็นสร้อยสังวานนะคะหลอดใหม่ยังไม่กลาง นี่หัวใหญ่จุกๆเลยเซตที่สามนะคะ อย่าลืมนะคะดูเซตเผื่อไว้ด้วยเนาะ เซตต่อไปเซตที่สี่เป็นเซต ไม้เก่า หนึ่งเท้าคนธนุราช หนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าต้น แล้วไม่แน่ใจว่ามันจะแทงขึ้นอีกไหมนะคะตัวนี้ก็พักไม้สักสามวันตัวนี้สามารถอัพขึ้นแปดได้เลยนะคะเพราะว่าดินดินหนักละหัวก็น่าจะมีแล้วแหละ ตัวนี้สวยนะคะยิ่งแก่ยิ่งสวยหนึ่งนะคะ สอง นายเมืองไม้เก่าเช่นกันมีสองต้นในกระถางนะคะนายเมืองนะคะ สามก็เก่าอมตะไม่เชิงเนาะก็น่าก็เก่านั่นแหละ มี สามต้นเป็นเทพอมฤตนะคะนี่ยังกัดไม่สุดเลยกัดสุดจะคล้ายๆฮกหลงขาวนะคะตัวนี้ใช้เวลานะคะสามต้นเลยจุกๆแถมที่หนึ่งสองต้น ดูทรงใบนี้ทรงใบแปลกนะคะบางคนเรียกว่าทรงใบพิการเนาะถ้าทรงใบพิการมันจะแปลกๆนะคะแล้วมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งมีสองต้น แถมสองมีหนึ่งต้นแต่ว่าสีชมพูสวยเลย นี่นะคะ แถมสามสี่ห้านะคะแถมสาม ให้สองนับหนึ่งนี่หัวไม่เล็กเลยนะคะเนี่ย เป็นขุนรัตนาวุฒิไม้เก่าเช่นกันเนี่ยกัดสีมาแล้วได้สองต้นเลยนะคะสาม สี่เทพนมนี่ป้ายติดมาอย่างนี้เลยยุบแล้วขึ้นนะคะเทพนม ส่วนห้าพระโมคคัลลานะนะคะบอนกาบไม้เก่ากัดสีแดงอันนี้เป็นของเซตที่สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่ง ไม้ด่างนะคะพลอยอัคนีไม้ด่างของที่สวนนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ต้นพี่ให้ดูเนาะนี่นะคะ หนึ่ง สองนารีสยามบอนกาบมีสองต้นในกระถางโตมากัดสีชมพูสวยนะคะมีสองต้น สามไม้ด่างสาวนครชัยศรีดูความด่างเขา นี่นะคะสาวนครชัยศรีนะคะ สาม แถมที่หนึ่ง เนี่ย มันเป็นกระจุกแบบเนี้ยมาดูหน้ากัดสีนะคะ เนี่ยแถมที่หนึ่งจุกๆเลยแถมสอง สองต้นสองแบบนี่ดูกระดูกชมพู แถมสาม กินนารีไร่รำดูหัวมันขึ้นมาสองต้นแบบนี้ดูกัดสีชมพูสวยมาก กินนารีไร่รำนะคะไม้ใบหอกของที่สวน ส่วนสองสุนทรภู่นี่ชมพูสวยเลย ส่วนสามตัวนี้เทพพนมยุบแล้วขึ้นหัวใหญ่ เนี่ยหัวใหญ่สามหัวก็คุ้มแล้วนะคะนี่เป็นของเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งเป็นฟอร์มกอ ปีกหงมีสามต้นเลยดูตัวนี้ปลูกเป็นกอยิ่งสวย ไซส์นี้ก็ up ขึ้นแปดได้เลยนะคะถ้าไม้ไปถึงก็ สักสามวันเนาะ up ขึ้นแปดหรือจะแยกได้แต่ตัวนี้แนะนำให้ปลูกเป็นกอจะสวยหาไม้ค้ำมาค้ำเนาะนี่นะคะสามต้นเลย ส่วนสองในเมืองก็สองต้นในกระถางดู ใบใหม่มาหน้าสวยเลยนะคะสองต้น ส่วนสามตัวนี้เป็นไม้ด่างณเมืองนนท์หน้าจดทะเบียนนะคะไซส์ก็ประมาณนี้นี่ณเมืองนนท์หน้าจดทะเบียน แถมที่หนึ่งสองต้นสองสีนะคะนี่ แถมสองก็สองต้นสองสีเช่นกัน แถมที่ สาม วันเสาร์สองต้นให้สองนับหนึ่ง วันเสาร์นะคะตับวันเสาร์นะคะสาม สี่กำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดเงินกำเนิดทองนี่ไม่หัวเล็กนะคะ ห้า คมขวัญเขียวไม้เขียวป้ายชมพูอันนี้นี่ประมาณนิ้วโป้งอันนี้เป็นของเซตที่หกนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นพลอยคณี นี่ไม้ด่างของที่สวนอันนี้ใบใหม่ล่าสุดเลย พลอยคณีนะคะไม้ด่างหนึ่ง สองก็ไม้ด่างเป็นหน้าเมืองนนท์หน้าจดทะเบียนนี่ด่างสวยๆเลย สามตับจังหวัดเป็นค้อนแก่นนะคะ ไม้ใบแข็งก้านแข็งใบใหญ่ ยิ่งโตใบยิ่งใหญ่นะคะ ตัวนี้นี่นะคะขอนแก่น แถมที่หนึ่งเป็นใบหอกแหละนี่ ดูทรงสกอนเอาไปดูฟอร์มนะคะ สวย แถมสองสองต้น สองสีอยู่นะคะนี่ แถมที่สามนะคะ หนึ่งจะเป็น นี่ อสงไขยเดี๋ยวจะเหลือใบนี้ไว้ให้แล้วใบนี้ตัดเนาะนี่ อสงไขยนะคะนี่แถมสองเอ้ยแถมสาม แถมสี่ยุทธหัตถีนะคะ แถมห้าไก่ราชาวดีนี่ หัวใหญ่อันนี้เป็นของเซตที่เจ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่แปด ดูเจ้าปอแก้วต้นนี้ หนึ่งนะคะเจ้าปอแก้วดูมันมีสามใบก็จริงแต่ดูนะคะ นี่ ใบใหม่ เจ้าปอแก้วนะคะหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บสองเทพพนมนี่มันก็จะติดป้ายมาแบบนี้นี่นะคะดูต้นแม่ได้เลยนะคะสองนะคะเทพพนม สามไม้กัดสีตัวนี้เป็นเพชรสีปทุมมีสองต้นนี่ ตัวนี้พื้นเขียวเลยต้องรอดูตอนโตเต็มที่เขาจะกัดนะคะนี่เริ่มกัดละกัดคือกัดชมพูบางเลยนะคะสวยนี่นะคะสาม แถมหนึ่ง นี่ทรงใบอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะคนละสีเลยแถมหนึ่ง แถมสองก็คนละสีดูตัดกันชัดมาก มีสองต้นนะคะ ส่วนแถมสาม แถมสามตัวที่หนึ่งมงคลสยามนะคะไม้ป้าย แดงป้ายเขียว แถมสี่ลูกไม้ นี่หัว ส่วนแถมห้าให้สองนับหนึ่งเป็นพันดาว นี่นะคะให้สองนับหนึ่ง อันนี้เป็นของเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้าปึ๊บ หนึ่งพลอยอัคนีนี่ ไม้ด่างของที่สวนมีสองต้น ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะไซส์ก็ประมาณนี้มีสองต้น หนึ่งนะคะ สองนารีสยามเนี่ยถ้าเขาได้กัดสวย บอนกาบนะคะ สามตัวนี้ไซส์เล็กนิดนึงเอาไปอบต่อได้เป็นเพชรจอมใจนะคะไม้ด่างดูนี่ไซส์ประมาณนี้ เพชรจอมใจนะคะสาม แถมที่หนึ่งมีหนึ่ง หนึ่งต้นนี่ออกเป็นสีชมพูแบบนี้ แถมที่สองมีสองต้นสองสีนี่ตัดกันชัดเจนเลย แถมที่สามเป็นโทนออกแดงชมพู ให้สองนับหนึ่งนะคะ ขุนแผนนี่ แถมที่สี่ให้สองนับหนึ่งเหมือนกันนี่โทนแดงชมพู นางทองประสีหัวใหญ่มาก แถมที่ห้า สร้อยสังวานให้สองนับหนึ่งเช่นกันรวมแล้วได้หกหัว <laughs> หกหัวย่ำๆเลยนะคะเนี่ยเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบอ่าเซตสุดท้ายของวันนี้ กระถางที่หนึ่งจะเป็นพระนางสุจิตราคู่กับ พี่กุลทองนะคะ ได้สองต้นเลยเป็นไม้เก่าทั้งคู่กัดสีทั้งคู่นะคะ พระนางสุจิตราคู่กับพระเอ่อขอโทษค่ะพี่กุลทอง นะคะหนึ่งสองซับพนมเนี่ยเห็นไหมเริ่มกัดชมพูมาแล้ว นี่นะคะซับพนมนะคะสอง สามเพชรมณฑลนะคะ ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนี่หน้าเริ่มมาละไม้หน้าเข้มใบแข็งก้านแข็งนะคะ เพชรมณฑลสาม แถมที่หนึ่ง สองต้น สองแบบเปิดเปิด แถมที่สองสองต้น สองสี แถมที่สามนะคะ หนึ่งจะเป็นพันดาวนี่หัวใหญ่ สองจังหวัดตรังก็หัวใหญ่ ส่วนสามสยามเพร์ลนี่ยุบแล้วขึ้นก็หัวใหญ่เบอร์เริ่มเลย อันนี้เป็นของเซตที่สิบนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดสิบเซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ